สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องปอปาสุภุสุคนจ้า มื้อนี้ก็มาพอกันเองนะจ๊ะในช่องแม่ชบาพาแซ
แซ่
บ่พี่น้องมื้อนี้แม่ชบาแล้วก็พี่เตยพาแซ่บตั้งแต่พามากินตำมะม่วงหาวมะนาวโหแล้วพี่น้องเนาะเออมะนาวโหหิวมะม่วงหาวมะนาวโหหิวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้อากาศร้อนร้อนพี่น้อง
บ หิวน้ำ ฮอนคักฮอนแน่เด้อพี่น้อง
อืม ร้อนแต่ว่ากินข้าวบ่แซ่บแล้วพี่น้องก็เลยพากันมากินนั่นมาตำอันนี้กินอันมะม่วงหาวมะนาวโหกินพี่น้อง
มะม่วงหาวมะนาวโห่หิว
เออนะพี่น้องเติมหิวใส่น้ำ เอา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 แซ่บมันกันจ้ะ ครับ
อืม
เอากับไม่ม่วง
ได้มั้ย
มะม่วงแล้วพี่น้องมะม่วงน้ำดอกไม้มันนั่น มันหล่น มันแตกเนาะพี่น้องมันเลยหล่น
พี่น้อง
อืมแซ่บแซ่บ
อืม สม
ผมบอก
พี่น้องคลิปที่ เหลือผ้าแซ่บ กินมะม่วงบ่ายโบกไปคลิปที่แล้วนะจ๊ะ อันเตนับเลขผิดเด้อจ้ะพี่น้อง ที่จริงนะหกมันต้องว่าลูกคุแต่ว่าเตพาแซ่บเว้าเป็นว่าละคุคนก็เลยฟังเป็นว่ากะคุบัดนี้
อืม
แต่อั่น บ่ได้อันเว้าไปซื่อบ่ได้สังเกตเนาะบัดนี้มาฟังทีหลัง
แม่ชบาก็บ่ได้สังเกตว่าพี่เตยว่าว่าหนักคูณแล้วพี่น้องเด้อ จริงๆหกภาษาญี่ปุ่นต้องเป็นโลกุเด้อพี่น้องเด้อ อืม
แต่ว่า ว่าผิดเป็นละคุคนก็เลยฟังว่าเป็นกะคุบัดนี้ คอมเมนต์เต็มอยู่ว่ากะคุกะคุ
กะกูเต็มเลยพี่น้องวันนี้ข้ากันเขาไปฟังเขารู้เอ้าพี่เตยบอกผิดอีหลี อ่าแล้วก็มีอ่ามื้อนี้สิมาแนะนำภาษาญี่ปุ่นวันละคำเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บักม่วง บักม่วงภาษาญี่ปุ่นเอิ้นว่าหยังพี่เตย
มังโก
มังโกเด้อพี่น้องอันมันมาจากภาษาอังกฤษเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นมันบ่มีบักม่วงมันบ่มีศัพท์คำว่าบักม่วงมันก็ยืมยืมต่างประเทศมาเป็นมังโกเด้อพี่น้องเดี๋ยวออกเสียงสั่นถ้าออกเสียงสั่นมันสิแปลว่าอันนั้นผู้หญิง
อิจูบุ
อันนั้นผู้หญิงเด้อพี่น้องเด้ออืม
เขาจะเป็น
ให้ออกเสียงงานเป็นมังโกเด้อพี่น้องเด้อ
มังโก
อืม
ขันมังโกนี่อีจูบุจะไปน้องจำขึ้นใจไปเลยอย่าไปบอกผิดเด้อ
บักม่วง มามาเลยว่าเสร็จแล้วไปกินต่อ ตักคำเดียวไปแซ่บบ่แซ่บอืมแซ่บเลยถือแล้วบ่แซ่บแล้วเนาะ สมความพี่น้อง
อืม
อืม ตำแหลกแน่บ่แหลกแน่ผสมกันไป ชอบไปแต่ อ่ะ ป้า เจ็ดแขวขึ้นมาทันทีทันใดพี่น้อง อืม อืม ยำน้ำไปแหละ กัดสองสามเทื่อกลืนรส
อยู่ญี่ปุ่นมีมะม่วงหาวมะนาวโห่บ่
อืม มามา บักม่วง อยู่ญี่ปุ่นก็มีอยู่ อันนำเข้าแล้วก็ปลูกเองก็มีแต่ว่าเขาเจ้าไปปลูกอยู่แถวที่มันปลูกได้คือจั่งโอกินาวาจั่งซี้พี่น้องว่าแถวนั้นน่ะมันสิคือบ้านเรามันสิเป็นอากาศออกร้อนร้อน หน่อยหนึ่งซี้แหม
โอหยังเกาะ
โอกินาวา
โอกินาวะ
ที่ทะเลสวยๆไหม อืมมันพันธุ์นี่เด้อ พันธุ์หยังบุ อืมแซ่บ
ปลาแซ่บปลาอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เป็นหยัง เค็มบ่ อย่าว่าเค็มแต่ไปส้มปานนี้ ยังอยากเอามาใส่อีกเด้เนี่ย
ก็มีเด้
พี่เตยมากินเทิงพี่ พี่เตยจะไปกินหม้องน้ำ อืม แซ่บบ่
เค็มมากเลยเค็มน่ะ
เค็ม ชิโอคาไล
ขึ้นยาวเลย ชิโอคาไล สุดยอดชิโอคาไล
คาไลมันแปลว่าเค็มกับเผ็ดนะพี่น้อง อืม อันนี้เขาก็เลยเติมชิโอเข้าไปชิโอแปลว่าเกลือก็เป็นชิโอคาไล
แล้วเป็นเกลือเค็ม
มันเป็นเค็มมา คาไลมันแปลได้สองความหมายคือเค็มกับเผ็ด
อืม
อืม งอมมาก อมเปรี้ยวหวานอมเปรี้ยว มันอมเปรี้ยว แม่ชบาบ่เก่งภาษาญี่ปุ่นนะจ๊ะออกตัวกัน คุยกับพ่อชบานี่กะ พ่อน้องชบากะคุยไปเปิดดิกไปแปลไปนำกันนะพี่น้องเด้อ
แต่ผ้าแซ่บเป็นแต่เหล็กเลยจ้ะพี่น้อง แต่เหล็กยิ่งมาเป็นกะคุอยู่
เปิดดิกเอาไหม หอม ถ้าเบิ่งพี่น้องเห็นบ่เนี่ยเหงื่อออกเห็นบ่มันร้อนอีหลีพี่น้อง กินอันนี้เสร็จแล้วสิพากันอันเปิดน้ำใส่สระว่ายน้ำเล่น บ่ไหว
<laughs> โดดปะเนี่ย
สิมาท่าแต่ว่าฝนตกนี่สิตกยามใดเว้ย
อืมมันจะมาที่สุด
สีเขียว
สีเขียว
<laughs> พี่น้อง มะม่วงหาวกับมะนาวโห่กับตะลิ่งปิงเนี่ย มะม่วงหาวมะนาวโห่กับตะลิ่งปิงอะไรสมกัน
มะม่วงหาวมะนาวโห่
ผมก็เนาะ
อันนี้มันจี๊ดจี๊ดไหมไอ้สมอยู่แต่ว่าพอจี๊ดไหม
อ้ายตอนกับสมคักคนละแบบอะพี่น้อง มันเทียบกันบ่ได้บ่ฮะ มันสมสุดสองอันเลยล่ะเนาะ
อืมสมพูดหรอ เรามาอีกกับหนาใหญ่พุ่น
ครับ
นั่นเขาเห็ดบัวลอยอย่างดิอันดอกอัญชันน่ะ
ไอ้
น่ะเห็นปะ
โอ้
นั่นจะอีกสีนึงเนาะ
อืม ครับ โอ้ เผ็ดเนาะ สมทั้งสมทั้งเผ็ดทั้งหอมมานี่เอ้า เอาไป แม่ลูก กอดแอลกันนะ
ตรงข้ามนี่เป็นร้านค้าด้วยจ้ะพี่น้อง คนก็เลย
มาดู
มาดูก็จะได้ยินเสียงรถนิดนึง ป๊าดตอนนี้ตอนเป็นไง
โอ้ย
น้ำมันสวยคือขาวแท้
ข้าวอยู่เปล่า
คือขาวคือพองแท้
ต่างแดดตากแดดสู้มือเนี่ยพี่กับพี่เตยพี่น้องแดดร้อนๆแม่สบายกับพี่เตยกับพยายามขี่มอไซค์ตากแดดเสีย
เรื่องมึงแค้นไม่สบายนะ ทูโทน
ตามบ่ขึ้นเกียร์หนึ่ง ตามบ่ขึ้นเกียร์หนึ่งขาขึ้นมาแล้ว ค่ะ จ๋า จ๋า อันไหนก็ลูก
น้องนันนามิ ยัมมี่
โออิชิ
โออิชิเน่
โออิชิโย
โออิชิโยประมาณ
แบบนี้เนี่ย
โออิชิเน่ดิ
แซ่บเนาะ
แซ่บเนาะ
โออิชิโยกะแซ่บได้เนี่ย
โออิชิโย แซ่บเด้นี่ โออิชิเน่แซ่บเนาะ โออิชิคักแซ่บคัก
อืม
โอ้ยเนี่ย
อืมแซ่บ พี่น้องอ่อนคอสารภาพซะบ่ กินบ่ไหวแล้ว เอ้ย
ส้ม
เผ็ด ส้ม ฮ้อน มีอีกบ่เค็ดแขว
เค็ม
เค็มบ่เค็มไม่ใส่บ่เค็ม
ก็เดี๋ยวมาจับเค็มเลยก็แต่มาจับกินข้างล่าง
โอ้ย ไปแล้วจ้ะพี่น้องไปแล้วไปแล้ว กินบ่ไหวอีหลีอืมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าจะได้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าคลิปนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ้าเห็นคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าไปแล้วบ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบา ย